ก็ขอกราบสวัสดีวัยรุ่นทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง ดากอส เค จี อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ด ROV นะครับ เดี๋ยวจะมีได้ skin ตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ กดเข้ารูปของเป็นกิจกรรมนะครับ ที่เป็นรูปคิริโตะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดที่ประกาศเกมนะครับ กดตรงแลก item code ได้ที่นี่นะครับ ก็คลิกเลย โอเคนะครับ คลิกมาแล้วเราก็จะเห็นตรงที่ใส่โค้ดที่นี่ กดตรงใส่โค้ดแล้วก็พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ ก็โค้ดแรกก็จะเป็น B F Q E Z B Z หก N B M J J D โอเคนะครับ แล้วก็กดยืนยัน โอเคนะ แลกโค้ดสำเร็จแล้วนะครับ ต่อไปโค้ดที่สองนะครับ เดี๋ยวไปเปิดดูทีเดียวเลย โค้ดที่สองก็จะเป็น B F Q F Z B Z N H D K เก้า G C G C โอเค กดยืนยันเลยนะ โอเคนะครับ ก็ได้ไปสองโค้ดแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ต่อไปก็กดออกนะครับ แล้วก็กดเข้าตรงที่เป็นจดหมายนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะขึ้นมานี่ครับ เห็นไหมครับ นี่เพิ่งได้รับวันนี้เลย รับเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ก็กดรับเลยนะ รับปุ๊บ มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะมี skin คิกซี่ มีอิลูเมีย มีแอทริด มีทูเลน มีอาดูอินนะครับ แล้วก็คัมภีร์ขั้นสูง ก็เลือกรับกันได้เลยนะครับ อีกอันหนึ่ง รับปุ๊บ เปิดเลย อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็เราก็จะได้สอง skin เลยนะ คือคุ้มมากนะครับ โค้ดสองโค้ดนี้ ก็ลองไปทำกันได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ จะถึงหนึ่งร้อย sub แล้วนะครับ ช่วยกันหน่อยนะครับ ใครที่อยากติดตามเพจ TikTok หรือเพจ Facebook ก็ไปติดตามกันได้นะครับ เผื่อจะได้มาเล่นด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ